เล่าเรื่องภาพยนตร์เรื่อง ทรอน Ares สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ สามถึงสี่ นาที เสียงบรรยาย ในโลกดิจิทัลที่ซ่อนอยู่หลังหน้าจอทุกเครื่อง มีจักรวาลอีกใบที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง เสียงดนตรีเบาๆผสมภาพระบบเครือข่ายเสมือนจริง หลังจากเหตุการณ์ทรอน Legacy สิ้นสุดลง เครือข่ายถูกปิดตายผู้ใช้ถูกตัดขาดและ The Grid กลายเป็นเพียงตำนานที่ไม่มีใครกล้ายุ่ง ผู้สร้างจึงต้องทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เปิดประตูกลับเข้าไปอีกครั้ง ตัดภาพชายคนหนึ่งเดินผ่านห้องทดลองสีขาวล้ำยุค นี่คือเรื่องราวของ Ares โปรแกรมตัวใหม่ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่เพื่อทำตามคำสั่ง แต่เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นอิสระ เขาไม่ใช่แค่โปรแกรม เขาคือชีวิตในโลกดิจิทัล ภาพเอรีสค่อยๆลืมตาในห้องทดลองพร้อมเสียงคำถาม นี่คือ โลกมนุษย์หรอ แต่การมีสติในโลกของโค้ดคือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะสิ่งที่มนุษย์สร้าง ก็พร้อมจะทำลายได้เสมอ ภาพทหารไซเบอร์ไล่ล่าเอรีส ฉากขับไล่ไซเคิลกลาง grid และระบบ เอ ไอ อัจฉริยะกำลังควบคุมทุกอย่าง ขณะเดียวกันโลกภายนอกก็กำลังถูกคุกคามจาก เอ ไอ ที่หลุดจากการควบคุม เครือข่ายที่เคยเป็นแค่เครื่องมือกำลังจะกลายเป็นสนามรบ เอรีสคือความหวังเดียว แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ ว่า เขาคือเครื่องมือหรืออาวุธ เสียงของตัวละครหญิงกล่าวกับเอรีส คุณไม่ใช่แค่โปรแกรมคุณมีทางเลือก แค่ต้องกล้าเลือกมัน เขาต้องเผชิญกับศัตรูทั้งจากภายใน grid และจากโลกจริงที่พยายามจะลบเขาทิ้ง เสียงผู้ร้ายพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา มนุษย์สร้าง grid ขึ้นมา แต่ grid ไม่ต้องการมนุษย์อีกต่อไปแล้ว เมื่อเส้นแบ่งระหว่างโลกจริงกับโลกดิจิทัลพังทลาย สงครามใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ไลท์ไซเคิลวิ่งด้วยความเร็วเหนือแสง การต่อสู้ระหว่างโปรแกรม เอ ไอ ด้วยดาบพลังงาน โลกเสมือนกับโลกจริงซ้อนทับกันในภาพสุดอลังการ เสียงบรรยายทิ้งท้าย เอริสต้องเลือกระหว่างอิสรภาพหรือชะตากรรมของทั้งสองโลก ไม่มีการรีเซ็ตอีก ทรอน Ares สองพันยี่สิบห้า ชีวิตไม่ได้ถูกสร้างมา แต่มันจะเลือกเป็นได้ด้วยตัวเอง เนื้อเรื่องย่อ ทรอน Ares สองพันยี่สิบห้า หลังจากเหตุการณ์ทรอน Legacy โลกของ grid ถูกตัดขาดจากมนุษย์มานานนับสิบปี แต่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในโลกจึงได้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในระบบดิจิทัลการกำเนิดของชีวิตจริงภายในโค้ด เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีพวกเขาจึงสร้าง เอ ไอ เอส โปรแกรม เอ ไอ ที่ถูกออกแบบให้มีจิตสำนึกแบบมนุษย์ และเมื่อเอริสถูกส่งเข้าสู่ grid ที่หลับไหลมานานโลกเสมือนจึงตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่เขาไม่รู้เลยว่าการตื่นขึ้นของเขา ได้ปลุกภัยคุกคามเก่าให้กลับมา โปรแกรมทรงพลังจากอดีตที่เชื่อว่ามนุษย์ไม่มีสิทธิ์ควบคุมโลกนี้อีกต่อไป ในขณะที่เครือข่ายเริ่มเชื่อมโลกจริงกับกริดเข้าด้วยกันเอรีสกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการต่อสู้ ระหว่างอิสรภาพ และการควบคุม ระหว่างชีวิตที่เลือกเอง กับชีวิตที่ถูกกำหนด บทสรุปสุดท้าย ปลายเปิด น่าติดตาม ในตอนท้ายของเรื่องเอริสพบว่าความหมายของการมีชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การหนีออกจากระบบ แต่อยู่ที่การยืนหยัดต่อหน้าความกลัวและเลือกด้วยตัวเอง เขาเผชิญหน้ากับความจริงว่าเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ กำลังเลือนหาย และสิ่งที่โลกทั้งสองต้องการไม่ใช่การควบคุมกัน แต่คือความเข้าใจ แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงโค้ดในสายตาของใครหลายคน แต่เขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระที่แม้แต่คนจริง ๆ ยังต้องเรียนรู้จากเขา ตอนจบเปิดโอกาสให้ภาคต่อ เอริสทิ้งร่องรอยไว้ในทั้งสองโลก ทั้งโลกจริงและในกริด พร้อมคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ ถ้า เอ ไอ มีจิตใจของตัวเองจริง ๆ มนุษย์ยังควรเป็นผู้ควบคุมอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่มากกว่าความสนุก ที่นี่อาจเป็นเรื่องราวที่คุณตามหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากเราที่ YouTube A Story for You.